สวัสดีครับ พี่พิรมย์เด้อครับ มื้อนี้มาเบิ่งพี่เขาได้หมากหยังมากินนี่ครับ โอ้ย บ่ได้เห็นมาเป็นน่าสิ 20 ปีแล้วครับนี่ บักเดื่อครับ บักเดื่อภูพานครับ สดๆ บักนาว แจ่วปลาแดกครับผม ตะไคร้ พริกเกลือก็มีครับ อ้าว พี่พรีเซนเตอร์เฮาไหม
โอ้ วิธีกินนะครับเด้อ
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
อันดับแรกครับ เฮาหาบักเดื่อหน่วยที่เฮาคิดว่ามันสิแซ่บ เฮาก็กัดเคิ่งเลยครับ นี่ โบ๊ะแบบนี้เลยครับ
โอ้ยเนาะ
เอาปลาแดกใส่ อันดับแรก ปลาแดกก่อนเด้อ
ปลาแดกสับครับ
สำคัญสุด กับบักนาวครับ บักนาวฝานบาง
ครับ มื้อนี้บ่ได้เฝ้าแล้วครับ เวรมื้อนี้เฝ้าห้องน้ำครับ
ครับผม อาจจะเป็นไปได้เนาะ ยามมื้อคืน กลางคืนก็เป็นคือนี่แหละครับบ่ได้เลยครับ
แม่น เบิ่งกันเอาละครับพี่น้อง
หลับตั้งแต่ 3 ทุ่มแล้ว แล้วก็ตะไคร้ครับ ตะไคร้หั่นฝอย เอ้ย บ่แม่นฝอยครับ หั่นเป็นชิ้นนี่ล่ะ อุ้ย ขอโทษครับ อันอ่อนไหมเนาะ
เป็นจั่งใดพี่
ตะไคร้ครับ ตะไคร้หั่น ปะลงไปครับบาดนี้ โมมนะครับ โมมเข้าใหญ่เลย
เบิ่งเอาละพี่น้องเอ้ย
โอ้ย จะแม่นเป็นตาแซ่บเนาะ สมเจ้ามาเฮ็ดงานแล้วมากินส้มเดี๋ยวนี้
โอ้ย
โอ้ สะดวก
มาน้องมา
หมดเท่านั้นครับ
ล่วงหน้าไปก่อน น้องยังเครียดงาน
เอา 20 ปี 20 กว่าปีแล้วเด้ครับ
มาเลยครับ มาเลย
บ่ได้เห็นหมากมัน
โอ้ย
หายากแล้วครับ ซุมื้อนี้นำบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีกินแล้วครับ โอ้ มา มาครับพี่น้องครับ กินนำกันแซ่บๆ